ข่าวจากทางสื่อมวลชนแล้วก็ทั่วไปก็จะได้ได้เห็นว่าบรรยากาศในการรับสมัครขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง สี่สิบสอง เขตเนี่ยเป็นไปด้วยความคึกคักนะคะมีผู้มาสมัคร ในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นถึงเจ็ดท่านนะคะแล้วก็ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สี่สิบสอง เขตนะคะเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ท่านด้วยกัน ในวันนี้ บรรยากาศของการสมัครก็จะ ดูซาลงนะคะ ตอนนี้ในภาคเช้ามีผู้มาสมัคร ยื่นใบสมัครแล้วก็เป็นเขตเดียวก็คือเขตของอำเภอแวงน้อยนะคะก็จำนวนของเจ้าหน้าที่ในการที่จะรับสมัครนะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในวันแรกเนี่ยเราจะต้องตั้งรับไว้ค่อนข้างพอสมควร ท่านจะเห็นได้ว่าในวันแรกเราจะมีส่วนหน้าในการลงทะเบียนวันที่สองเราจะยุบจากเดิมที่มีจำนวนเจ้าหน้าที่ที่รับสมัครสองร้อยแปดสิบท่านวันนี้เหลือแค่สามสิบนะคะอันนี้ก็คือตามสถานการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
แต่วันนี้บรรยากาศทั่วไป
บรรยากาศทั่วไปก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะแล้วก็เอ่อถ้ายังไง ก็คงจะ ดูสถานการณ์จนกระทั่งถึงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.
ครับ
นะคะแล้วก็การรายงานผลเราก็รายงานไปที่กกต.กลางแล้วก็ กระทรวงมหาดไทยนะคะเป็นไปตามข้อระเบียบกฎหมายที่กำหนด
ครับ
ค่ะ
ปัญหาที่เราเจอเมื่อวานเนี้ยครับเราเราเราเจอปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาที่เจอเมื่อวานนี้เท่าที่ พอจากการรับสมัครแล้วเราได้มีการประชุมพูดคุยทางหัวหน้าส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในส่วนที่เกี่ยวข้อง ประเด็นปัญหาก็คืออาจจะมีจำนวนคนมาสมัครเยอะ แล้วด้วยความที่จริงๆแล้วสถานที่เราใหญ่แต่ด้วยเขตเราเยอะก็คือสี่สิบสองเขตนะคะแล้วบางบางจุดอาจจะ ต้องมีการบันทึกตกลงบางจุดอาจจะมีการจับสลากกัน เอ่อก็ก็ดูแล้วภาพรวมทั่วไปไม่ไม่น่าจะเกิดปัญหานะคะแต่ว่าก็ขออนุญาตเรียนแก้ข่าวนิดนึงว่าในรายละเอียดของผู้สมัครในเขตของเวียงเก่านะคะ เอ่อข่าวประชาสัมพันธ์ที่ออกไปที่มีรูปหน้าของผู้สมัครด้วย นะคะเราให้ทำทีมงานในเรื่องของรูปหน้าผู้สมัครออกไปเพื่อให้ข่าวได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ตอนนี้ขอรับได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของอบจ.นะคะมีการสลับเอ่อเบอร์ ลำดับของผู้สมัครในเขตเวียงเก่าเบอร์ที่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองซึ่งซึ่งตอนนี้เราได้มีการแก้ไขแล้วแต่เอกสารข้อเท็จจริงก็เป็นไปตามก็คือลำดับลำดับที่หนึ่งก็คือท่านวิบูลย์เรืองประเสริฐประเสริฐกุลลำดับที่สองก็คนคนที่สองพอดีจำรายชื่อไม่ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันในเอกสารข้อเท็จจริงก็ก็เป็นไปตามที่ลำดับที่หนึ่งก็คือท่านวิบูลย์ตอนนี้ก็ได้แก้ไขแล้วก็เรียนแจ้งชี้แจงผู้ที่สมัครในลำดับที่สองแล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คงจะเป็นไปตามเอกสารข้อเท็จจริงค่ะ
ไม่รู้ ลองโทรถามแกก่อน ทำไมสดาครับ แกลงของอะไรครับ แกแกลงใช่ นี่
ยาวมาแปดปีเต็มๆ
เอามองกล้องด้วย
ผมว่าของ
หมดปุ๊บมันไม่ไม่เอา